ขอบคุณจ้ะ
ออกโรงพยาบาลแล้ว
ขอบคุณฮาเลลูยา
จะออกไหม
ออกค่ะ
จะออกโรงพยาบาลไหม
ออกค่ะ
แน่ใจ
แน่ใจค่ะ
ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล ดูสิพระเจ้าทำอะไร วันนี้มากับครูปุ๊กนะครับมาเยี่ยมกับพี่
ดีค่ะ
เป็นยังไงสวัสดีครับมันเป็นยังไง
ครับ
มันล้มค่ะ
ตัวตรงไม่ได้หรอ
ได้อะ
ยืดตรงได้ไหม ไม่ได้เลย
ขาเข้า
ได้แค่ไหน ค้างขนาดไหนตรงนี้รู้สึกยังไง เจ็บ เจ็บ เดินสิ ต้องจับอย่างนี้เลย
ต้องจับค่ะ
เดินสิ ได้แค่นี้แล้วทำไมต้องกุมท้อง
เสียว
เสียว
เจ็บค่ะเจ็บค่ะ
มา
อาจารย์เจ็บ
ตรงไหน
รู้สึกว่าเจ็บตรงนี้ค่ะ
พูดตามผมนะ
ค่ะ
ตั้งแต่พระเยซู
ข้าแต่พระเยซู
ขอเมตตาด้วย
ขอเมตตาด้วย
ให้ลูกหายปวด
ขอลูกหายปวด
เดินได้
เดินได้
วิ่งได้
วิ่งได้
สมาธิ อำนาจ
อำนาจ
มืดวิญญาณชั่ว
มืดวิญญาณชั่ว
สิ่งที่แอบแฝง
สิ่งที่แอบแฝง
ขัดขวางลูก
ขัดขวางลูก
มันจะอยู่ไม่ได้
มันจะอยู่ไม่ได้
ออกไปเดี๋ยวนี้
ออกไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
หลุดละ เดิน เป็นไงเดินไม่จับละไป เดิน อ้าวนั่นน่ะหลุดละ ไป เดิน วิ่ง สติวิ่งมา วิ่ง เอาวิ่งสิวิ่งวิ่งได้วิ่งได้
วิ่ง
วิ่งไป วิ่งวิ่งวิ่งพระเยซูรักษาพูดพระเยซูรักษา วิ่ง วิ่งแล้วมือออกวิ่งได้
ขอบคุณจ้ะ
ออกโรงพยาบาลแล้ว
ขอบคุณฮาเลลูยา
จะออกไหม
ออกค่ะ
ออกจะออกโรงพยาบาลไหม
ออกค่ะ
แน่ใจ
แน่ใจค่ะ
วิ่งมาพยาบาลดูสิพยาบาลวิ่งได้แล้วเดี๋ยวขอกลับบ้านไป
น้องวิ่งได้แล้วค่ะ กลับบ้าน กลับบ้าน
วิ่งมา
พระเจ้าบอกให้กลับบ้าน
วิ่งมา ไปพรุ่งนี้ก็กลับ
แต่ทำไมต้องร้องแต่ทำไมระวังด้วยนะคะ อาจารย์
ครับ
ขอบคุณพระเจ้า
ระวังคำพูด
อาเมน
ระวังคำพูด
วันนี้ได้ครั้งที่สี่แล้ว
ฮะ
ระวังระวังปาก
ระวังคำพูดครับ
ระวังใจ
ลุกนั่งสิ
นั่งนะ นั่งข้างบนเนี่ยเหรอคะ
นั่งข้างล่างยองๆเนี่ยก็นั่งตรงไหนปกตินั่งเก้าอี้ได้ไหม
ไม่ได้อะ
เอานั่ง
ลองเก้าอี้ก่อนนะคะ
โอ้โหจะกลัวจังเลยนั่งเก้าอี้ อ้าวแล้วทำไมนั่งได้ ลุก แล้วทำไมลุกได้นั่ง ลุก ความเชื่อน้อย ทำบาปเยอะ ไม่เอาพระเจ้าจริงๆก็นอนนี่ยาวเป็นเดือนเลยนะ กลับบ้านเปล่า นี่ลูกแกะกูโต้งนะถ้าเป็นอีกก็จากการอธิษฐานนะ ลุกสิ เลอออกตดออกไปหมดแล้วนะร้อนออกหลุดออก เอา นอนกี่วันแล้วเนี่ย
อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอ้โห
6 วันนะแต่นอนห้องพิเศษแล้ววันนี้เขาย้ายมาตรงนี้
ขอบคุณพระเจ้านะ